สวัสดีค่ะ มาพบกับมิวอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมิวก็จะมาทำนะคะ ดวงในเรื่องของการงานการเงินนะคะของคนธาตุธาตุไฟนะคะ คนธาตุไฟได้แก่คนราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะ มาดูกันนะคะว่าช่วงนี้นะคะ คนธาตุไฟนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็มารับชมรับฟังกันค่ะ วันนี้มิวก็จะใช้ตัวไพ่ทาโร่นะคะ แล้วก็ไพ่ออราเคิลสามสำรับนะคะ ในการดูนะคะ มาดูกันค่ะว่าช่วงนี้นะคะ คนธาตุไฟคะ คนราศีมังกรพฤษภกันนะคะ การงานการเงินช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ สำหรับคนที่ไม่รู้ไม่ทราบราศีนะคะ มิวก็ได้แจ้งตัวราศีไว้ด้านล่างแล้วนะคะ ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบสากลนะคะ ก็เอาตามที่คุณยึดถือได้เลยนะคะ มาค่ะ คนธาตุไฟค่ะ มังกรพฤษภกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ ดวงในเรื่องของการงานการเงินของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ชิบ นะคะ มาดูกัน พอดีมันแบบทำกับโต๊ะลงก็จะติดนิดนึง สี่ไม้ค่ะ ว้าว หนึ่งดาบ มีใครกำลังรองานอยู่ไหมคะ The Star ใครว่างงานนะคะ แล้วกำลังรองานอยู่นะคะ คนธาตุไฟคุณมีสิทธิ์ได้โอกาสได้ทำงานนะคะ เจ็ดดาบค่ะ ราชินีเหรียญ การเงินก็เหมือนกำลังจะดีขึ้นด้วยนะ Justice สามถ้วยค่ะ The Chariot ค่ะ สามไม้ค่ะ ไพ่ดีมากเลยนะคะสำหรับคนชาวธาตุไฟค่ะ สิ่งที่มิวเห็นชัดเจนเลยนะคะ คนชาวธาตุไฟปกติอะค่ะ โดยพื้นฐานนะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ได้ดีนะคะ ชอบในเรื่องการวางแผน การประดิษฐ์ การควบคุม การออกแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนธาตุไฟคุณแบบทำในเรื่องสิ่งเหล่านั้นนะคะได้ดี การงานของคุณนะคะ อาจจะมีปัญหาเล็กน้อย อาจจะโดนเหมือน คุณอาจจะรู้สึกเหมือนโดนจับจ้อง คอยเหมือนถูกคอยแบบคอยจับผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มิวรู้สึกว่ามันเป็นปกตินะในที่ทำงานแต่ว่าคุณนะคะมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะใครคะที่กำลังว่างงานคนชาวธาตุไฟหรือคนรู้สึกว่าคุณตกงานมาสักพักนึงและกำลังแบบ คิดที่จะเริ่มสมัครงานใหม่ สมัครได้เลยนะคะคุณมีโอกาสได้รับงานที่แบบ คุณชื่นชอบ การงานที่มั่นคงการงานที่คุณหวังไว้อะค่ะคุณจะได้มันนะคะอืม เนี่ยคุณจะได้เห็นการเฉลิมฉลอง อ่า การงานที่มันดีขึ้นนะคะ อ่าแต่แต่ว่าคุณนะคะจะต้องมีความพยายามนิดนึงนะเพราะว่า The Chariot มันขึ้น The Chariot นะคะมันหมายถึงความมุ่งมั่นตั้งใจคุณจะต้องมีสิ่งเหล่านั้นคุณจะต้องลงมือกระทำไพ่ The Chariot เป็นไพ่ที่เหมือนแบบคุณต้องลงมือกระทำแล้วคุณจะได้มาคุณต้องอ่าฝ่าฟันอุปสรรคที่มันขวางตรงหน้านิดนึงอะค่ะแล้วคุณจะได้มันมาแต่แต่คุณไม่ต้องกลัวนะมันรู้สึกว่าถ้าคุณเหมือนแบบ ตั้งใจทำสิ่งไหนอะค่ะคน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 นั้นหรือว่าเจ้านายของคุณนะเขาจะเห็นนะเออเหมือนคุณ กระทำลงมือทำอะไรไปอะค่ะสิ่งที่คุณกระทำเหล่านั้นไปอะเจ้านายคนรอบข้างเขาเห็นเขาก็จะให้สิ่งดีๆเหล่านั้นนะคะกลับมา เพราะฉะนั้นคุณต้องคิดดีทำดีด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหานะคะคนที่รู้สึกว่าแบบ มีคนคอยจ้องมองอะไรของอะไรเราอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะคนที่ทำงานประจำ รู้สึกว่าเขาอาจจะเพ่งเล็งคุณก็จริงแต่ว่าเขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะเขาก็ได้แค่จ้องมอง เออคุณทำผิดอะไรไหมแต่ว่าตัวคุณนะคะมีคนช่วยที่ดีมีเจ้านายที่ดีนะคะมิวพูดเลยต่อให้เหมือนคุณมีเพื่อนร่วมงานห้าคนมีหนึ่งคนที่ไม่ดีค่ะแต่อีกสี่คนนะคะจะมองเห็นว่าคุณเป็นคนอย่างไรนะคะว่าใจจริงของคุณมีความตั้งใจตั้งมุ่งมั่นแค่ไหน ใครที่ประสบปัญหาเรื่องการเงินค่ะ เดี๋ยวการเงินนะคะของคุณมันกำลังจะดีขึ้นนะคะถึงแม้ว่าในภาพรวมที่มิวเห็นตอนนี้นะ การเงินมันอาจจะยังไม่ดีมากเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันมีไพ่การเงินขึ้นมานะคะอืมแต่ในที่นี้ค่ะมิวเห็นว่ามันจะต้องเป็นอะไรเหมือนที่แบบ มุ่งมั่นฝ่าฟันพยายามเก็บออมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันจะได้อืม ก็การงานใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ธุรกิจของคุณนะคะมิวไม่รู้ว่าตอนนี้คุณกำลังวางแผนที่จะพัฒนาหรือว่าเริ่มต้นทำธุรกิจหรือเปล่าถ้าคุณคิดจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรอะค่ะทำได้เลยนะคะ หนึ่งดาบออกมาบอกแล้วนะคะว่าคุณจะทำมันได้ประสบความสำเร็จและมีความมั่นคงด้วยคุณหวังที่จะอยากเริ่มต้นธุรกิจอะไร อาจจะเป็นเหมือนแบบ ธุรกิจที่เกี่ยวกับการส่งออกหรือเปล่า ธุ- ธุรกิจที่เกี่ยวกับกับเขาเรียกไงอะ อ่า ออนไลน์ได้นะคะ หรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับ ทางไกลอ่ะ ส่งออกขายของไปต่างประเทศอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ถ้าคุณหวังอะค่ะ คุณจะได้ดังที่หวังเลยนะคะ หนึ่งดาบขึ้น แล้วก็ธุรกิจที่คุณกำลังจะรีเริ่มอะค่ะ มันจะมั่นคงขึ้นด้วยนะคะ ในอนาคต แต่ว่าคุณจะต้องวางแผน ต้องมุ่งมั่นฝ่าฟันเหมือน The Chariot อะค่ะ อย่าไปยอมแพ้ต่อให้มีอุปสรรคปัญหา คือมันอาจจะมีแหละอุปสรรคปัญหา แต่มันเป็นเพียงแค่เล็กน้อยอะค่ะ ที่เข้ามา เพราะฉะนั้น ให้เขาเรียกไงอะ ทำดีคิดดี แล้วคุณจะได้สิ่งดีๆกลับมา ที่มิวเห็นเลยนะคะ ในส่วนของคนธาตุไฟ การงานคุณดีมาก ดูสิ ดูสิคะ มีการแบบเฉลิมฉลองกันแล้วอะ คือสิ่งดีๆมันจะเข้ามาแน่นอนนะคะ คนที่เกิด คนธาตุไฟค่ะ ใครที่มีปัญหาเรื่องการงาน มิวว่ารู้สึก มิวเห็นนะคะ ว่าคนธาตุไฟตอนนี้เรื่องการงานกำลังไปได้ดี ถ้าใครมีปัญหาเรื่องเงินหรืออะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะ ที่มิวเห็น เพราะว่าการงานคุณดี ธุรกิจคุณดีคุณ ถ้าคนมีงานประจำแล้วอยากจะริเริ่มทำธุรกิจอะไรค่ะ ลงมือทำได้เลยนะคะ ตอนนี้ ดวงของคุณมาแล้วค่ะ คนธาตุไฟ แล้วเดี๋ยวการเงินนะคะ มันจะตามมาทีหลัง มันใกล้แล้ว ใกล้จะตามมาแล้วค่ะ อืม แต่ว่าตอนนี้ไพ่ออกมาบอกว่าให้ลงมือกระทำก่อนค่ะ ใช่ สำหรับคนที่ริเริ่มนะคะ อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเอง เริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ ทำได้เลยค่ะ การงานของคุณเนี่ย คนที่ทำงานประจำ ทำงานออฟฟิศ การงานถ้าใครมีปัญหาอยู่เดี๋ยวการงานมันจะดีขึ้นค่ะ คุณมีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีเจ้านายที่คอย support คุณ ถึงแม้บางคนนะคะ อาจจะคอยแอบส่อง คอยจ้องจับผิดคุณ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรแต่ว่าคนอื่นๆนะคะ เขาจะมาคอยช่วยเหลือคุณ ขอให้คุณกระทำความดีนะคะ สิ่งที่มันผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าไปทำ ถ้าคุณทำดีอะค่ะ สิ่งดีๆมันก็จะตอบกลับมา แต่ถ้าคุณเหมือนแบบ เขาเรียกไงอะ กระทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอะค่ะ คนที่คอยจ้องจับผิดอะมันก็จะเอาสิ่งเนี้ยค่ะ มาเล่นงานคุณได้ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกไงอะ ดวงในเรื่องการงานการเงินนะคะ ของคนธาตุไฟ เดี๋ยวเรามาดูไพ่อาราเคิลกันดีกว่าค่ะ ให้ไพ่อาราเคิลช่วยขยายความนิดนึงนะคะ อุ๊ปส์ ล่วง ใช้ไพ่พระพิฆเนศนะคะ ในการขยายความนิดนึงค่ะ ใครที่เฝ้ารองานใหม่นะคะ คนธาตุไฟลงมือสมัครได้เลยค่ะ คุณจะได้นะคะ มิวเป็นกำลังใจให้ค่ะ Decision ค่ะ คุณต้องตั้งเป้าหมายนะคะ แล้วก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ ว่าอยากทำอะไร Blessing ค่ะ สิ่งที่คุณร้องขออ้อนวอนนะคะ กำลังจะเป็นจริง Blessing เหมือนกับไพ่ The Star เลยค่ะ Embrace ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย support โอบกอดคุณไว้นะคะ มิวเชื่อว่าตัวคุณเองอะค่ะ เนื่องจากคนธาตุไฟเป็นคนที่แบบมีความคิด มีความเฉลียวฉลาด ไม่ว่าคุณนะคะ จะตัดสินใจที่จะลงมือทำอะไรอะค่ะ คุณจะทำสิ่งนั้นได้ ความมุ่งมั่น ความตั้งใจของคุณนะคะ เป็นเหมือนพลังงานที่คอยโอบกอดคุณไว้ แล้วก็ส่งมอบสิ่งดีๆเหล่านั้นนะคะ นำพาคุณให้ไปอยู่ในจุดสูงสุด เพราะฉะนั้นคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองด้วยนะคะ ว่าคุณสามารถทำได้ เรามาใช้ไพ่ Wisdom กันค่ะ Oops มันเด้งออกมาสองอันพอดีก็จะเอาสองอันนี้เลยนะคะ By the book ค่ะ uh, not for you Message in bottle ค่ะ ในเร็วๆนี้นะคะ คนธาตุไฟ อ่า มิวรู้สึกว่าคนที่ คิดกำลังจะทำสิ่งไหนอะค่ะ ในช่วงนี้คุณอาจจะต้องมีการติดต่อสื่อสาร บางคนอาจจะเริ่มต้นอยากเริ่มต้นธุรกิจใช่ไหมคะ ที่มิวบอกไป คุณอาจจะต้องมีการสื่อสาร เขาบอกว่าการสื่อสารเนี่ยค่ะ เมสเซจเนี่ยค่ะ มันจะนำพาคุณให้ไปสู่ สิ่งดีๆ สิ่งที่ประสบความสำเร็จนะคะ พยายามช่วงนี้ค่ะ คุณมีโชค คุณเขาเรียกไงอะ คุณมีเสน่ห์ในด้านการสื่อสาร คือถ้าคุณพูดอะไรไปอะค่ะ คนรอบข้างพร้อมที่จะรับฟังแล้วก็เชื่อถือ เชื่อถือ อืม เพราะฉะนั้นคำพูดของคุณนะคะ ควรจะเป็นความพูดที่มีความจริงใจ มีความจริง ซื่อสัตย์นะคะ By the book ไพ่มาบอกว่าถ้าคุณคิดดีทำดีอะค่ะ follow the rules ทุกอย่างอะค่ะ สิ่งดีๆมันก็จะเข้ามา คือถ้าคุณทำในสิ่งที่ถูกต้อง คนอื่นนะคะ ที่เขามาจ้องจับผิดคุณ เขาก็จะมาทำอะไรคุณไม่ได้เลย ใช่ ไพ่ออกมาบอกแบบนี้นะคะ อืม เขาบอกว่าอย่าไปคิดว่าตอนนี้มันไม่ใช่เวลาสำหรับคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะกำลัง support คุณอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดจะเริ่มทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ลงมือทำได้เลยนะคะ อืม โชคชะตาค่ะ ไม่มี คำว่ารอคอยนะคะ อืม ให้เริ่มลงมือทำ ลงมือปฏิบัติได้เลย ฟิปจักระนะคะ จักระที่ห้าค่ะ เป็น Angel Gabriel นะคะ ที่จริง Angel Gabriel นะคะ เป็นเทพเจ้าประจำวันจันทร์ ถ้ามิวจำไม่ผิดนะคะ Journey การเดินทาง คุณอยากเดินทาง ทำธุรกิจอะไร หรือการปัญหาการเงินที่มันไม่มีอะค่ะ ที่มันไม่โฟลว์มันกำลังจะดีขึ้นนะคะ Envy ค่ะ ขจัดสิ่งชั่วร้ายที่เกิดขึ้นในตัวคุณให้หมดไปนะคะ มาดูค่ะ มาดูฟิปจักระ มาดูจักระที่ห้ากันนะคะ ที่จริงนะคะ ตัวจักระที่ จักระที่ห้านะคะ ที่เป็น จักระที่อยู่บริเวณ ตรง คอนะคะ จักระที่ห้าจะเป็นเขาเรียกว่าโทจักระนะคะ จะเป็นจักระแห่งการสื่อสารขึ้นมาเหมือนกับตัว message in the bottle เลยนะคะ ก็คือเขาบอกว่าช่วงนี้ค่ะ คุณมีเขาเรียกไงทักษะในการสื่อสารนะคะ ที่ดี การสื่อสารพูดคุยของคุณนะคะ จะนำสิ่งที่ดีๆเข้ามาให้ในชีวิตคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องพูดดี ทำดี คิดดีนะคะ อืม แล้วก็ตอนนี้ค่ะ ถ้าคุณนะคะ จะเริ่มต้นคิดที่อยากจะทำธุรกิจ ทำโปรเจกต์อะไรนะคะ Your journey ของคุณนะคะ ได้เริ่มต้นแล้วในการที่คุณกำลังจะไป เดินทางนะคะ มุ่งไปสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องธุรกิจ โปรเจกต์นะคะ ให้คุณลงมือทำได้เลยค่ะ ความคิดในด้านลบๆนะคะ ให้ขจัดมันออกไปค่ะ อืม ถ้าคุณเหมือนแบบ ขจัดสิ่งพลังงานลบๆ สิ่งลบๆออกไปนะคะ ชีวิตคุณนะคะ จะดีขึ้นอย่าไปเอาพลังงานลบๆเข้ามาหาตัวค่ะ คนธาตุไฟ อันนี้ก็เป็นคำทำนายคร่าวๆนะคะ ในเรื่องของการเงิน การงานของคนธาตุไฟค่ะ มิวก็ขอให้คนธาตุไฟนะคะ ที่ประสบปัญหานะคะ ทุกๆอย่างนะ ขอให้คุณนะคะ เข้มแข็งแล้วก็ผ่านปัญหานี้ไปได้นะคะ ใครที่วิตกกังวลว่างงาน คุณกำลังจะได้รับงานที่ดีนะ หนึ่งดาบขึ้นมาแล้ว อย่าได้วิตกกังวลนะคะ ให้ลงมือฝ่าฟันกระทำได้เลยนะ อืม ใครที่แบบยังไม่กล้าสมัครงานสมัครได้เลยค่ะ เดี๋ยว ตอนนี้ค่ะ ดวงคุณมันกำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะ อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เข้ามา support มาเหมือนแบบ ตอบสนองคำร้องขอของคุณนะคะ พูดดีคิดดี คุณก็จะได้สิ่งดีๆค่ะ ก็วันนี้มิวไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมมาติดตามนะคะ ช่องนี้นะคะ มิวก็เดี๋ยวมิวจะทำคลิป ดีๆออกมาให้ได้ชมกันอีกนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ